หลังจากที่เมื่อวานนะครับเป็นวันลอยกระทง วันที่รำลึก และเคารพสายน้ำนะครับ บูชาสายน้ำกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาดูที่ชายหาดบ้านน้ำเค็มนะครับดูซิว่าจะมีกระทงหลุดมาหรือเปล่านะครับ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้มาซะแล้วเพราะว่าฝนตกทั้งคืนแล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ ลองไปดูซิว่า จะมี ขยะกระทงที่ลอยมากับสายน้ำเนี่ย เยอะแค่ไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ อ่าก็มีให้เห็นนะครับ นี่เลยครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห มีเพียบพร้อม
Oh no!
ปงตะปูเข็มหมุดนะครับ อ่า เจอกันทุกปีนะครับ โปรดระวังนะครับโปรดระวังด้วย มาชายหาดช่วงนี้โปรดระวังนะครับ อ๋อโน่นอีกนะครับ โอ้โหอันนี้ ชูช่อเลยครับ นี่เลย
Oh no!
และก็เพราะพวกเข็มพวกหมุดพวกตะปูเหล่านี้นะครับ ที่เป็นเหตุผลให้ผมต้องมาเก็บกระทงเหล่านี้นะครับ ออกจากชายหาดเพื่อจะปลอดภัยขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังทำร้ายทรัพยากรธรรมชาติทะเล และสัตว์น้ำนะครับ น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ คือถ้าเกิดว่ามันแตกออกเนี่ยมันจะเก็บยากอย่างเงี้ยครับ แล้ววันนี้ กระแสน้ำก็จะขึ้นสูงด้วยนะครับ คือวันนี้ผมจะเลือกเก็บเฉพาะกระทงนะครับ ขยะที่มาจากที่เป็นกระทงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ปัญหา ความปลอดภัยของเด็กๆหรือว่าของคนที่มาเดินชายหาดนะครับ จะเรียกเลือกเก็บก่อน ขยะทั่วไปนี่ค่อยค่อยๆเป็นวันอื่นค่อยมาเก็บกัน โอ้ มาเป็นกลีบเลยครับ กระทงงามๆเลย มาเป็นกลีบเลยพร้อมตะปู แม่สวยเหลือเกิน สวยจริงๆแล้วก็คมจริงๆครับมีตะปูด้วยนะครับ อ้าวทะเลมา อย่าไปอย่าลอยไปมานี่ โอ้โห นี่อีกว้าว สุดยอด เส้นทางนี้มันเป็นทางน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ แม่น้ำตะกั่วป่าเนี่ยไหลมาหลายที่นะหลายพื้นที่แล้วครับจัด จัดการลอยกระทงนะแล้วก็ไม่มีการจัดเก็บนะครับปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ ออกทะเลแน่นอนครับ เมื่อสักครู่นะครับผมก็อธิบายเขาว่าระวังนะครับระวังจะโดนตะปู เพราะว่ามันมี วัตถุที่มีตะปูอยู่จากการลอยกระทงนะครับ Be careful ครับ Be careful นะบอกเขาแล้วเดินตีนเปล่าที่ชายหาดด้วย การท่องเที่ยวประเทศไทย สุดยอด นอกจากขยะกระทงแล้วก็ยังมีขยะที่เป็นทั่วไปด้วยนะครับ แต่วันนี้ถ้าเรามาได้เก็บขยะทั่วไปนี้ก็อาจจะเสียเวลานะครับแล้วฝนก็กำลังจะมาแล้วด้วย มืดตึ๊ดเต๋อมาเลยนะครับ ผมเลือกเก็บขยะกระทงก่อนดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าพยายามจะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับ ใช้ไอ้ เข็มไม้จิ้มฟันแทนนะครับ แต่ก็ มันก็มีความแหลมคมอยู่นะครับก็ต้องโปรดระมัดระวังนะครับ แต่ก็ดีกว่าพวกตะปูและเหล็กและลวดนะครับ บอกนักท่องเที่ยวนะครับฝรั่งกลุ่มนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยจากตะปูนะครับจากเทศกาลลอยกระโปงลอยกระทงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทำไมจะต้องอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะครับ เออถ้าเกิดมันไม่มีก็ไม่ต้องอธิบายใช่ไหมครับแต่ก็ การท่องเที่ยวประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ครับ เราต้องสู้กันต่อไปสุดยอด เทศกาลลอยกระทงคือการเพิ่มขยะมากขึ้นนะครับ แท้จริงแล้วขยะมันก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับพอเจอเทศกาลนี้อีกยิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่เลยครับ จากสถิติของกทมนะครับนับย้อนหลังไปเจ็ดปีนะครับตั้งแต่ปีหกสิบถึงหกสิบหกนี่ก็ ปาไปเกือบสี่ล้านกว่านะครับมีขยะเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ล้านกว่าและในปีหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยครับเพิ่มมาอีกห้าแสนกว่ากระทงนะครับเป็นขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเลยครับโอเค ตรงบริเวณชายหาดน่าจะไม่มีเท่าไหร่แล้วนะครับรอแค่มันกำลังเดินทางมาจากแม่น้ำฝั่งนู้นนู่น ซึ่งอาจจะต้องไหลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะแตกระหว่างทาง เดี๋ยวก็รู้ครับตอนนี้ผมได้มาแค่กระสอบเดียวนะครับแต่ก็ยังดีนะครับถือว่าน้อยลงเยอะเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะไปช่วยเก็บที่บริเวณคลองบางม่วงตรงทุ่นดัก ทุ่นลอยดักนะครับดักกระทงซึ่งทางหน่วยงานรัฐเขาได้ติดตั้งไว้นะครับเดี๋ยวจะไปช่วยเขาก่อน เอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ที่คลองบางม่วงนะครับ ก็ตั้งใจจะมาช่วยทาง เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บขยะกระทงนะครับที่อยู่ตรงทุ่นน้ำนะครับทุ่นลอยน้ำทุ่นดักกระทงนะครับเมื่อคืน แต่ว่าตอนนี้ผมเอาขยักมาด้วยนะครับนี่ครับ เพื่อจะได้เก็บขยะตามริมคลองนะครับ ลองดูซิว่าจะได้เยอะแค่ไหนไปกันเลยครับ มีแก๊งเด็กๆนะครับมาเก็บกระทงกันนะครับเก็บตังจากกระทงนะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะเก็บกระทงนะครับผมก็เลยบอกเขาว่าช่วย ช่วยโยนกระทงขึ้นบนฝั่งให้หน่อย เอาเลยโยนขึ้นไปเลย โยนขึ้นฝั่งไปเลยครับ สูงๆลูกสูงๆเลย ว้าวดีมากเลย ดีครับวันนี้เราเจอเพื่อนเราครับ เพื่อนเรากลุ่มนี้ครับนี่เด็กบ้านน้ำเค็ม ใช่ไงมาเร็ว เฮ้ย ไม่ธรรมดาเร็วๆเข้ามา อ่าเจอเพื่อนเราครับ โอ้ ดีมากเก็บกระทงอย่างนี้ดีมากเลยครับ ดีมากครับเอาโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นยอดเยี่ยมเลย โอ้โห เออ เมื่อถึงบริเวณที่เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับเราก็เจอกระทงจำนวนเยอะเลยนะครับ เด็กๆกลุ่มนี้ก็มาช่วยผมอย่างมากเลยนะครับจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่หลายๆคนจิตอาสาด้วยนะครับทยอยมาช่วยกันนะครับ ถ้าไม่ได้เด็กๆกลุ่มนี้นี่คือ เหนื่อยเลยครับเก่งมากครับสุดยอด สรุปว่าวันนี้เราเก็บขยะได้เยอะเลยนะครับขยะกระทง แล้วก็ขยะที่ ออกไปสู่ทะเลแล้วนะครับเก็บได้บางส่วนแต่ว่าท่าทางจะมาเรื่อยๆนะ จากต้นคลองนะครับ เอาล่ะถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จดี มีเด็กๆช่วยกันเยอะ มีหลายคนช่วยกัน นะเอาล่ะโอเค นั่นไงเด็กๆช่วยนะ ผมและน้องอาสาสมัครอีกคนนึงนะครับแยกไปที่จะทำการเก็บตามริมคลองนะครับ ยอดเยี่ยมครับ ไล่เก็บตามขอบเลยนะครับ สำหรับกระทงที่เก็บมานะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดแยกนะครับเพื่อจะได้กำจัดได้ถูกวิธีนะครับ โอ้นี่คือความสำเร็จของพวกเราครับสุดยอดเลย
อารีดอยเลย อร่อยดีมาก
ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ